สวัสดีตอนเย็นกับสวนผักหวานป่าหลังบ้านครับ มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก ปลูกผักหวานป่าขาดพี่เลี้ยงไม่ได้นะครับ ต้นใหญ่ๆก็มี หลังบ้านตรงนี้เนื้อที่ประมาณหนึ่งงานนะครับ นี่ พี่เลี้ยงนะครับ มีแคนะครับ กับมะขามเทศ นี่นะครับ สวนผักหวานป่าหลังบ้าน ตอนนี้สองปีกว่าสามปีนะครับ ตัดแคออกเปิดแสงนะครับ ให้ยอดมันแตก ให้กิ่งมันขาวนะครับ หญ้าก็ยาวแล้วยังไม่ได้ตัดหญ้าออกเลย ขาดไม่ได้นะครับ พี่เลี้ยง
อะไร
มะขามเทศ กับแค นี่นะครับ มนุษย์โอมกับมนุษย์อาร์ม